ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ เพื่อเอาไปสมทบทุนให้กับโรงพยาบาลสุรินทร์ ได้เอาไปซื้อรถยนต์รับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าทุกมื้อนี้ พอสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด-19 ครับ เฮ็ดให้ประชาชนนี่บ่ออกมาบริจาคเลือดกัน โลหิตก็เลยเกิดการขาดแคลน
ค่ะ
แต่ละหม่องแต่ละพื้นที่เพิ่นก็เลยต้องการที่จะเลือดเอามาซอยนี่ครับ ผู้ป่วยนี่ให้มีอัตราการรอดชีวิตเพิ่มสูงขึ้น และสิ่งที่เพิ่นได้เอามาบริจาคเนี่ยก็คือเป็นเงินเอาไปซื้อรถยนต์นะครับ บริจาคโลหิตเคลื่อนที่ แล้วก็มอบสิ่งของอุปโภคบริโภค เอามามอบให้กับผู้ป่วยติดเชื้อโควิด-19 ซึ่งทางสหกรณ์จังหวัดสุรินทร์ครับ เพิ่นว่าตามที่เกิดการแพร่ระบาดโควิด-19 ครับ พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสุรินทร์ ขบวนการสหกรณ์จังหวัดสุรินทร์ก็ได้เชิญชวนสหกรณ์ กลุ่มสหกรณ์และก็กลุ่มเกษตรกรในจังหวัดครับ ร่วมกันบริจาคเงินเพื่อสนับสนุนจังหวัดสุรินทร์นะครับ ในการจัดซื้อรถยนต์รับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่ให้กับโรงพยาบาลสุรินทร์และก็เหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์ได้ออกมารับบริจาคโลหิต เนื่องจากว่าในช่วงของการแพร่ระบาดนี้ครับ เฮ็ดให้โรงพยาบาลสุรินทร์ขาดแคลนเลือดกันเป็นจำนวนมาก โดยได้รับเงินที่มาร่วมกันบริจาคในเทื่อนี้นะครับ จำนวนถึง 501,019 บาทครับคุณผู้ชม พร้อมกับมอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภค เอามาซอยเหลือผู้ติดเชื้อโควิด-19 ในเทื่อนี้อีกนำ ซึ่งในกระแสข่าวนะครับก็จะเห็นว่าทางดารานักแสดงต่างๆ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ได้ออกมารณรงค์กันในเรื่องของการไปบริจาคโลหิต ไปชวนหมู่ชวนครอบครัวนะครับ ผู้ใดที่มีร่างกายแข็งแรงกลับไปร่วมกันบริจาคโลหิตครับ เพราะว่าเลือดทุกหยดนี่มีค่า เลือดของเฮาถุงหนึ่งนี่สามารถรักษาชีวิตนะครับ เฮ็ดให้ชีวิตอีกหลายๆชีวิตนี่สามารถอยู่บนโลกใบนี้ได้อีกโดนขึ้นนะครับคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นผู้ใดมีร่างกายแข็งแรงก็อย่าลืมว่าการบริจาคโลหิตก็เป็นการแบ่งปันอีกเรื่องหนึ่งนะครับอีกสิ่งหนึ่งที่เราสามารถที่จะเฮ็ดได้ในปัจจุบันนี้ครับ
ค่ะ แม่นค่ะ